แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ ครับ ครับ อืม และถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงล่ะ อยากรู้ไหมพวกเราจะทำยังไง ครับ คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทาน สุดท้ายก็โทษกัน ในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเรื่อยๆ
ออกแบบในประเทศผลิตแม่พิมพ์ในประเทศผลิตชิ้นส่วนในประเทศ supply chain
ไทยไม่ช่วยไทยแล้วยังไงอ่ะมันก็ต้องช่วยกันจะได้ไปถึงระดับนานาชาติ
ได้มาจากไหนนี่ได้มาจากหน่วยงานของรัฐนี่แหละเริ่มต้นจากการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยกันหมดเลยนี่เรียกว่าเป็นรถบัสไฟฟ้านะครับเขียนชัดเจนว่า อี วี แน่ๆฉะนั้นขสมกร่วมกับสวทชมาจ้างบริษัทนี้ชื่อว่าโชคนำชัยไฮเทคเรซซิ่งผมอยากจะมารีวิวรถคันนี้ด้วยการทดลองขับครับทดลองขับครับ วันนี้ผมจะได้เป็นคนขับรถเมล์แล้วแถมเป็นเมล์ไฟฟ้า
โอ้นี่แสดงว่า body ก็คนไทยทำไอ้พวกซอฟต์แวร์ก็คนไทย
ทำใช่
โอ้นี่เขาแบบรถคนไทยทำโดยคนไทยเพื่อคนไทย
โน้ฮาวคนไทยด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。